วันนี้จะพี่น้องทุกคนสุขสบายดีกันบ่จ้า มาอีกแล้วยายชมพู่นะ คอยก็สบายดีอยู่เห็นบ่ ทายตลาดสดมาให้เบิ่ง ตลาดสดตลาดสด อันนี้เป็นวาซาบิ ตลาดสดประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ ของขาย เลิศสมันเต็มเลยคุณมีสุยางที่เอาแบบใดพี่น้อง ที่ผู้งามแต่ลูกหล่ะ ประเทศญี่ปุ่นนี่ตลาดสดสุดยอดเลย ไปแล้วพ่อเฒ่ากัน พ่อเฒ่าคอยกระท้องบ่เกิดจากเทียจากย่ำใดสิเกิดพี่น้องเอ้ย ท้องไม่ได้หลายปีแล้วล่ะพ่อใหญ่ก็ได้ บ่ ปลาแห้ง ปลาแห้งอันนี้นะเป็นคล้ายๆปลาซิ่งช่างที่เขากินกับขนมจีนน้ำ น้ำน้ำน้ำไอ้นั่นไหม ขนมจีน ขนมจีนน้ำอ่ะ น้ำแกงไตปลาไหมจ๊ะ แซ่บเด้อสิบอกให้ เอาหมดแล้วบ่ มันอีหยังนี่ อ่ะอีหยังกระเบื้องเอารถนะ หมดแล้วพี่น้องไปทั้งปุ่นในบัตรทีนี้ โอ้แดดสุดยอดเลยฮ้อนพี่น้องเอ้ยดำอีกแล้วยายชมพู่ แห้งดำอยู่แล้วบัดนี้แลค่ะก็เก่าโอ้ยข่อยหลังเงืด แฟนคลับเพิ่นแห่งด่าข่อยอยู่ว่าข่อยหน้าดำ อืมหน้าดำผัวรักได้ไง อยากเห็นหน้าผัวจังผัวชอบได้ไงว่าซั่นว่า อยากเห็นหน้าพ่อใหญ่บ่จักเขาเบิ่งเด้อหน้าพ่อใหญ่อยู่หลายคลิปอยู่ ยางรอพ่อใหญ่ข่อยอ่ะ ข่อยก็งามผัวหักผัวหลงฉันมีของดี ที่ผัวฉันนั่นหลงพูดแล้ว ทั้งรักทั้งหลง พะวงหนักหนาอันนี้ walking street ตรงนี้เห็นบ่ ขนาดฝัน ฝันซื่อๆเนี่ยฝันว่าเมียมีผู้บ่าวใหม่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเครียดให้เมียว่าซั่นพี่น้องเออขนาดเมียผู้หายนะคันผู้งามสิซ้ำใดพี่น้อง คิดเบิ่ง หลงบ่หลงพุ่นถือกระเป๋าให้พร้อมบ่กระเป๋าผู้หญิงเนี่ยนั่น บ่แม่นกระเป๋าผู้ชายเด้ ฮักเมียเป็นใด เดี๋ยวก็สิบอกอันนึงให้ฟัง Turn around honey action นั่นเห็นบ่ บ่ง่ายบ่ผัวข่อยฮักข่อยบ่นี่เห็นบ่ วาดภาพเป็นแต่สร้างภาพไม่เป็นนะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริงอืมฮอตฮอตหมวกกับบ่เอามาจ้องกับบ่เอามา คนหลายค่ะ ท่านนี้ Good boy I want to say I want to tell you go ว่าแดงบ่กำลังสิบอกให้เล่าว่าเป็นยางอยู่หมองห่มๆเล่าไปแล้วบ่ก็ต้อง เย่ good boy พ่อใหญ่ว่า good boy นะว่าซั่นบ่ คนหลายค่ะกูตกใจหมดคนนี้คนมา คนหลายอีหลี ตลาดสดได้นี่พี่น้องเห็นบ่ ถ้าพวกเจ้าคนน่ะคนนั่งอ่ะ คุณน่ะเบิ่งหลายบ่หลายเบิ่งเอา Walking Street นะหมู่เว้นตนโอ้ very busy honey You look over there คนหลายค่ะพี่น้อง คุณน่ะโอเค not lot โอเค พอสิไปทั้งคุณพ่อใหญ่ว่าเขาสิขาดเจ้าอยู่เมืองหันเด้อ เห็นบ่พ่อใหญ่หักเมียปานใด โอ้ซูชิมันฮ้อนมันสิกินได้บ่มันสิบ่เสียบ่มาไว้จังซี่เห็นบ่ นี่ คันฮ้อนๆแบบจังซี่พ่อใหญ่บ่ให้ข่อยซื้อกินเด้ พ่อใหญ่ว่าย่านข่อยท้องเสียเห็นบ่ มันฮ้อนพ่อใหญ่บ่ให้ข่อยซื้อกินดอก อีหลีบ่ได้เว้าเล่นอันนี้เรื่องจริงเพราะซูชินี่มันต้องอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแม่นบ่จ้ะเฮ็ดสดๆใหม่ๆมันจังกินบ่ท้องเสีย
Stand over there by the drink.
เนี่ยมันต้องอยู่ในตู้จังซี่เห็นบ่ถึงจะน่ากิน อันนี้เป็นรูปภาพซื่อๆดอกเห็นบ่ พวกเจ้านะคันเป็นซูชิที่ขายตามแดดตามร้อนๆน่ะ พวกเจ้าอย่าสิไปซื้อกินเด้อเพราะหยังรู้บ่มันสิท้องเสียเพราะซูชิมันบ่แม่นของ อ่าสุกนะมันเป็นอาหารสดแม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ มันต้องเป็นแบบที่อยู่ในห้องแอร์หรือในตู้เย็นกินได้แม่นบ่ ข่อยเว้าถูกบ่ ในความคิดข่อย อันนี้ยาวๆเนี่ยสี่พัน อันเดียวนะสี่พันนะนะเพิ่นเฮ็ดให้เรียบเรียบร้อยบ่ ตับปิ้ง เลิศสแมนแตนพี่น้อง มีคนมาถ่ายรูป It's okay darling it's okay
Thank you.
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปค่ายหมู่อื่นก่อนมาที่นี่ ค่ายหมู่อื่นเราก็สิกลับมาซื้อปูอันนี้ เราสิกลับมาซื้อปูอันนี้ เนี่ยเพิ่นมีย่างให้ย่างดีแล้วนี่ย่างให้เรียบร้อยเลยเห็นบ่ เลิศสแมนแตน เลิศสแมนเต็ง ว่าคุณกลับไปซื้อปูนั่นพี่น้องเห็นว่าเขาเห็นปูแล้วกล้ามใหญ่หนึ่งกล้ามหนึ่งน่ะสี่สี่พันนะเห็นปะ สี่พันเยนอันนี้เป็นอัน นี่ก็ล่ะเป็นปลาไหลดอกเนี่ย ปลาไหลอันหนึ่งพันห้าร้อยเยนเอาคือถือแค่มื้อนั้นคนกินนั่นสามพัน สามพันเยนอันหนึ่งเนี่ยอันใหญ่ซ้ำเนี่ยสามพันเยน นี่ก็ถือแค่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลยเลิศสมันแกน พ่อใหญ่ข่อยอยู่ทางไหนเนาะนางขายแถวๆนั้น <laughs> รูปรอวะ เพิ่นก็อยากเข้ากล้องเนาะ โอ้คนหลายค่ะลบคนว่ามันลบหมดอรด คือใครแท้ คนหลายค่ะ เด็กพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข่อยนางเห็นบ่ เสื้อสีน้ำเงินบ่เห็นมองบ่เห็น มองบ่เห็นข่อยเด้ ใส่แว่นตาดำ แล้วเฮ็ดวิดีโอแล้วเราก็สิกลับไปซื้อปูเพิ่นเพิ่นย่างให้พร้อมไงเพราะว่าอยู่โรงแรมมันมีหม่องย่าง อยู่โรงแรมมันมีหม่องย่าง ปูนะจ๊ะซื้อปู หลายค่ะของกินหลายค่ะ มันคนก็หลาย เย้ไม่มีฮอตหันนี่ ไหนจะยังเป็นยัง ก็หลายค่ะพี่น้องคนนี่ เลิศแม่นแต่ เออ thank you บอกว่าจะลองกินหมองนี่บ่ฉันบ่จ้าบ่ แล้วก็จะกลับไปซื้อปูปูเผานะจ๊ะปูกล้ามยักษ์เผาเดี๋ยวขอทำวิดีโอก่อนแป๊บนึง นี่ เป็นไงบ้างยายหัวเมียมักปูเห็นบ่ ซื้อให้เบิ่งร้านปู มาเบิ่งร้านปู โอ้ very busy ข่อยละงึด ขึ้นไหมเลือดสิงกัน โอ้คนหลายค่ะพี่น้อง ไปเราได้ปะนี่พอกันไหมคลิปหนาโลดฮักทุกผู้ทุกคน แล้วก็จะกลับไปซื้อปูก็ยางไปทั้งนี้ซื้อบ่สิ้นสุดดอกคนหลายบทแล้วเอิ้นไปยางยางไป